สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง Champ Life Review นะครับ วันนี้นะครับสำหรับคนที่รักรถนะครับ และต้องการจะดูแลรถนะครับ วันนี้ผมมีอุปกรณ์เสริมนะครับ ตัวหนึ่งที่สำคัญมากๆในยุคปัจจุบันนะครับ นั่นก็คือเจ้าตัวกล้องบันทึกหน้ารถนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับสามารถบันทึกได้ 3 กล้องนะครับ เป็นยี่ห้อของ WDR นะครับ บันทึกได้ 3 กล้องนะครับ แล้วก็เป็นระบบทัชสกรีนด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าในกล่องนี้ครับมีอะไรให้มาบ้างนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูภายในกล่องกันเลยนะครับว่าเจ้าตัวกล้องตัวนี้นะครับมีอุปกรณ์อะไรให้มาบ้างนะครับ ครับพอเปิดมานะครับเราก็จะมีเจ้าตัวกล้องตัวหลักนะครับ1ตัวนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือตัวที่ใช้ในการติดหน้ารถนะครับ แล้วก็ เปิดออกมานะครับ ก็จะมีอันนี้นะครับก็เป็นตัวชาร์จไฟในรถนะครับที่ต่อกับที่จุดบุหรี่นะครับตรงนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นตัว กล้องอีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็นกล้องด้านหลังนะครับ เป็นกล้องตัวที่3นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีปลั๊กเสียบให้นะครับ ครับแล้วก็มีสายนะครับที่ใช้ในการเดินจากกล้องหน้าไปยังกล้องด้านหลังนะครับ เป็นสายไฟนะครับ มีตัวติดกระจกหน้ารถนะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็มีคู่มือนะครับ นี่เป็นภาษาจีนนะครับ ไปดูก่อนว่ามีภาษาอังกฤษไหม โอ้เป็นภาษาจีนหมดเลยครับ อ๋อมีภาษาอังกฤษด้วยครับมีครับ ซึ่งเขาจะบอกรายละเอียดต่างๆนะครับเกี่ยวกับการใช้งานนะครับ ครับหลักๆก็มีอุปกรณ์เพียงเท่านี้นะครับที่ให้มานะครับ เดี๋ยวผมไปเทสการใช้งานกันนะครับว่าตัวนี้นี่มีการติดตั้งแล้วก็ใช้งานอย่างไรนะครับ มาดูในส่วนของตัวกล้องหลักนะครับตัวกล้องหลักเนี่ยก็จะมีตอนนี้นะครับตัวนี้ก็จะมี ตัวหน้าจอหลักที่เราใช้งานนะครับแล้วก็จะมีกล้องตัวนี้นะครับที่ใช้ในการถ่ายในห้องผู้โดยสารนะครับ ตรงนี้นะครับสามารถถ่ายกลับเข้ามาในรถได้นะครับแล้วก็ส่วนกล้องที่อยู่ตรงนี้นะครับก็จะหันออกไปที่หน้ารถของเรานะครับที่กระจกรถด้านหน้านะครับเพื่อบันทึกภาพด้านหน้านะครับ ก็จะมีกล้อง1กล้อง2ตรงนี้นะครับแล้วก็กล้องตัวที่3นะครับที่ ตัวนี้นะครับที่เขาให้มาเนี่ยตัวนี้เนี่ยเราก็จะ เชื่อมต่อนะครับโดยใช้สายเส้นนี้นะครับ นะครับ ต่อเข้าบริเวณตรงนี้นะครับ แล้วก็เดินสายนะครับ เส้นนี้นะครับไปยังกระจกหลังที่อยู่ด้านท้ายรถนะครับ เราก็เอาแจ็คตัวที่เป็นของกล้องตัวนี้ต่อเข้าไปนะครับ ก็จะสามารถแสดงภาพของตัวนี้ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวชาร์จนะครับ ตัวชาร์จตัวนี้เนี่ย ก็มี เป็นแบบ ที่จุดบุหรี่นะครับ ตัวนี้ก็มีสาย ให้สายมาค่อนข้างยาวเลยนะครับ พอสมควรเลย แล้วก็ แจ็คนี่ก็เป็นแบบนี้นะครับ เป็น USB Type A นะครับ ตัวนี้ นะครับ ซึ่งเราก็จะสามารถต่อแจ็คตัวนี้นะครับ ไปที่ด้านบนข้างบนนี้ได้นะครับ นี่ครับ ต่อตรงนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็ ตรงนี้เนี่ยครับ ก็จะมีช่องสำหรับใส่การ์ด micro SD นะครับ ตรงนี้นะครับ ครับ กล้องด้านหน้าตรงนี้นะครับ ที่บันทึกห้องโดยสารเนี่ยก็สามารถปรับก้มเงยได้นะครับ แล้วก็ ด้านหลังนะครับ ก็สามารถปรับก้มเงยได้เช่นกันนะครับ เดี๋ยวผมไปทดสอบเปิดใช้งานดูนะครับ อันนี้ผมลองเปิดดูเนี่ย ตอนนี้เนี่ย มันไม่ขึ้นนะครับ น่าจะไม่มีแบตมาเลยนะครับ เดี๋ยวผมต้องไป ลองเสียบชาร์จในรถดูนะครับ ครับ การใส่ตัวติดกระจกนะครับ ด้านหลังนะครับ จะมี จุดที่เป็นจุดต่ออยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นร่องอยู่นะครับ เราก็สวมตรงนี้เข้าไปในร่องด้านหลังนะครับ เราก็ดันเข้าไปนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็จะ ตัวยึดจับกับกล้องก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ เบื้องต้นนะครับ ผมได้ลองทดสอบการใช้งานเบื้องต้นก่อนที่จะมีการติดตั้งจริงให้กับรถนะครับ ก็มีการ เปิดใช้งานกล้องทั้ง3ตัวนะครับ ก็คือกล้องตัวที่อยู่ด้านหลังตัวหน้าจอนี้นะครับ ก็คือจะบันทึกภาพที่ด้านหน้ารถนะครับ แล้วก็กล้องอันที่2ก็คือกล้องตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือกล้องที่บันทึกภายในรถนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็กล้องตัวที่3นะครับ ที่จะเป็นกล้องถอยนะครับ ตัวนี้นะนี่นะครับ ผมก็ต่อเรียบร้อยเลยนะครับ แต่ว่าณตอนนี้นะครับที่เห็นแสดงอยู่เนี่ยครับ ผมยังไม่ได้มีการใส่ micro SD นะครับ เข้าไปนะครับ ก็เลยจะบันทึกไม่ได้นะครับ ถ้าเราลองกดบันทึกดูเนี่ย เขาก็จะบอกว่า ไม่มี memory นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราลองดูก่อนว่าภาพมาหรือเปล่านะครับ ที่หน้าจอ display นะครับ ก็จะบันทึกภาพนะครับ หรือแสดงภาพนะครับ ที่อยู่ด้านหน้าของรถนะครับ ก็คือกล้องที่อยู่ด้านหลังจอ display นะครับ ก็คือหันออกไปหน้ารถนั่นเองนะครับ แล้วก็ ถ้าเราต้องการที่จะเปลี่ยนนะครับ มาให้แสดงภาพด้านหลังนะครับ หรือว่าบันทึกภาพภายในรถนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็คือกล้องตัวที่2ตัวนี้นะครับ เราก็ไปกดที่ด้านบนตรงนี้นะครับ ของหน้าจอนะครับ เห็นไหมครับเขาก็จะแสดงตัวภาพที่มาจากกล้องตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ ผมเอานิ้วบังๆเนี่ยก็ บันทึกภาพได้นะครับ ก็คือสามารถแสดงภาพได้นะครับ แล้วถ้ากดอีกทีนึงนะครับ ตัวนี้นะครับ เขาก็จะแสดงกล้องตัวที่3นะครับ ก็คือกล้องตัวนี้นะครับ กล้องตัวนี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวจะต้องนำไปติดด้านหลังรถนะครับ ตัวนี้เนี่ย ผมก็ลองเอามานะครับส่องดูนะครับตอนนี้นะครับว่าภาพมาไหม ก็ปรากฏว่าทั้ง3กล้องตอนนี้เนี่ยใช้งานได้นะครับ สามารถแสดงผลได้นะครับ แล้วผมก็จะลองกดตรงนี้อีกทีนะครับ ทีนี้เขาก็จะแสดงภาพนะครับ2ส่วนนะครับ ก็คือส่วนหนึ่ง เป็นภาพที่มาจากกล้องตัวที่1ที่บันทึกด้านหน้านะครับ แล้วก็มาจากกล้องตัวที่2ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ เนี่ยมาจากกล้องตัวที่2ที่บันทึกภาพภายในห้องโดยสารนะครับ ที่ผมกำลังถือกล้องมือถือเนี่ยบันทึกภาพอยู่นะครับณตอนนี้เนี่ยก็แสดงทั้ง2กล้องเลยนะครับ ถ้าเรามีการกดตรงนี้อีกทีนะครับ เขาก็จะแสดงภาพด้านหน้านะครับ แล้วก็แสดงภาพที่มาจากกล้องด้านหลังตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็คือ ถ้ากล้องตัวนี้เนี่ยอยู่ด้านหลังก็จะแสดงภาพ ท้ายรถเลยนะครับ ว่าตอนนี้มีรถกำลังตามหลังเราอยู่กี่คันอะไรอย่างเงี้ยครับ เขาก็แสดงได้นะครับ ถ้ากดอีกทีนึงนะครับ ถ้ากดอีกทีนะครับ ก็จะแสดงภาพเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือการแบ่งหน้าจอนะครับ โดยด้านซ้ายนะครับจะเป็นกล้องตัวที่1ที่บันทึกด้านหน้ารถ ส่วนด้านขวานะครับจะเป็นกล้องที่บันทึกในห้องผู้โดยสารนะครับ ถ้ากดอีกครั้งนึงนะครับ เขาก็แสดงภาพนะครับ โดยการแบ่งครึ่งหน้าจอเหมือนกันนะครับ โดยด้านซ้ายนะครับจะเป็นกล้องตัวที่1นะครับ ที่อยู่บันทึกหน้ารถนะครับ แล้วก็ด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นกล้องหลังนะครับ ที่เป็นกล้องตัวท้ายที่อยู่ท้ายรถนะครับ ก็กดอีกทีนะครับ ก็จะแสดงแค่หน้าจอด้านหน้าเพียงอย่างเดียวนะครับ ก็คือกล้องหน้ากล้องเดียวนะครับ ก็การใช้งานเนี่ยเท่าที่ผมดูเนี่ยก็ไม่ได้ยากนะครับ แล้วก็ ฟังก์ชันหลักๆ เท่าที่ผมดูเนี่ย ก็ใช้งานไม่ยากนะครับ แล้วก็มันก็จะมีการบันทึกซ้ำนะครับ มีการบันทึกเสียงได้ด้วยนะครับ แล้วก็มีในส่วนของขนาดภาพนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นตัวสลับกล้องที่ผมได้แนะนำไปนะครับ แล้วก็มีการล็อกหน้าจอ มีการถ่ายรูปได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ จะเป็นการถ่ายรูปหรือบันทึกวิดีโอนะครับ ก็กดตรงนี้สลับกันได้เลยนะครับ ว่าจะถ่ายรูปหรือจะถ่ายวิดีโอนะครับ ตรงนี้ นะครับ แล้วก็ เมนู Home นะครับ หน้าหลักก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ บันทึกวิดีโอนะครับ มีกล้องโหมดกล้องนะครับ กล้องวิดีโอเขาบอกว่าไม่มี memory นะครับ ไฟล์ภาพก็คือถ้าเรามีการใส่ memory เข้าไปแล้วกล้องที่เราบันทึกเนี่ยครับเขาก็จะมาแสดงภาพตรงนี้เราสามารถเปิดดูได้นะครับ แล้วก็มีการตั้งค่าด้วยนะครับ ตั้งค่าก็จะเป็นในเรื่องของ LCD นะครับ จะให้เปิดปิดภายในกี่วินาทีนะครับ เขาสามารถตั้งได้นะครับ แล้วก็ สามารถ ปิดเครื่องนะครับ แล้วก็ระดับของเฮิร์ตซ์นะครับ เราก็ใช้ 50 เฮิร์ตซ์ก็พอนะครับ แบบเสียงนะครับ การเปิดปิดนะครับ ภาษานะครับ ตอนนี้ก็เลือกเป็นภาษาไทยอยู่นะครับ แล้วก็เลือกวันที่ได้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ เราก็สามารถตั้งวันที่ได้ นะครับ ไฟหน้า ครับเตือนไฟหน้านี้ก็จะมีระบบเซ็นเซอร์เตือนนะครับ ตรงนี้ มีแสดงรูปด้วยนะครับ ถ้าเรามีการถ่ายรูป มีการตั้งเวลาเตือนเรื่องนัดหมายนะครับ แล้วก็เวอร์ชั่นของซอฟต์แวร์ที่เราใช้งานนะครับ แล้วก็ ปรับระดับแสงของหน้าจอได้ด้วยนะครับ ตรงนี้ ก็หลักๆเมนูก็มีประมาณนี้ครับ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ ครับในส่วนของกล้องเนี่ยครับก็สามารถตั้งค่าต่างๆได้นะครับ ในเรื่องของขนาดภาพนะครับ เราก็เลือกขนาดสูงๆได้เลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้เวลาเราบันทึกภาพเนี่ยครับ มีความชัดเจนมากขึ้นนะครับ แต่ก็ต้องแลกกับในพื้นที่ในการบันทึกด้วยนะครับ ก็คือ memory เราก็ต้องมีมากพอนะครับ ครับแล้วก็ นี่ครับเป็นเมนูต่างๆ เรื่องคุณภาพภาพนะครับ ผมก็จะเลือกแบบดีเลยนะครับ ความคมนะครับ ก็ คมเลยนะครับ ขาวดำไม่นิดสีนะครับ ISO ก็มีนะครับ ISO ผมก็ตั้งเป็นอัตโนมัตินะครับ ชดเชยแสงนี่ครับผมก็ตั้งอยู่ที่ค่ากลางนะครับ การสั่นสะเทือนนะครับ ผมก็เปิดด้วยนะครับ แล้วก็ Preview นะครับ ก็ ครับก็มีเมนูใช้งานง่ายนะครับ ไม่ได้ยากอะไร นะครับ ครับเดี๋ยวผมจะทำการติดตั้งกล้องหลังนะครับ วันนี้นะครับ ก็คือผมได้ทำการติดตั้งกล้องหน้ารถนะครับ ไว้ที่ตำแหน่งตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็จะมีการ เดินสายนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นกล้องที่เป็นกล้องถอยนะครับ หรือว่ากล้องด้านหลังนั่นเองนะครับ ก็ผมจะบุไปบนฝ้าของรถนะครับ ตรงนี้นะครับ ครับผมก็จะทำการร้อยสายไฟมานะครับ ตามแนวนี้เลยนะครับ เพื่อจะต่อไปด้านหลังนะครับ ครับอันนี้ก็ต้องเปิดตรงกิ๊บด้านข้างของตัว หลังคานิดนึงนะครับ ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะร้อยสายเข้าไปนะครับ ครับก็เปิดยางซีลกันลมตรงนี้นะครับ แล้วก็ ติดตั้งตามแนวนี้มาด้านหลังเลยนะครับ ครับการเดินสายนะครับ พอเดินสายเสร็จเนี่ยครับ ก็ ปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ ง่ายๆนะครับ ไม่ได้เจาะรถอะไรเลยนะครับ ก็ติดตั้งกล้องหลังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ผมไม่ได้เจาะรถนะครับ ก็ติดแบบ ชั่วคราวไปก่อน นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็งานแบบบ้านๆนะครับ
ครับ อันนี้หลังจากที่ผมทำการติดตั้งกล้องหน้ารถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็มาทดลองการใช้งานดูนะครับว่า สามารถใช้งานได้ปกติหรือเปล่านะครับ ก็ตอนนี้นะครับก็ผมก็เปิดกล้องนะครับที่เป็นกล้องด้านหน้ารถนะครับ แล้วก็กล้องที่เป็นภายในรถนะครับ ที่เห็นมือถือที่ผมกำลังถ่ายคลิปอยู่นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับมันจะมีเมนูสลับกล้องนะครับ อันนี้จะเป็นกล้องหลังนะครับ ผมจะก้มต่ำนิดนึง เพราะว่าจะใช้ในเวลาถอยนะครับ ก็จะช่วยดูท้ายรถให้เราได้นะครับ จากที่ลองใช้งานดูนะครับ ก็เมนูต่างๆ ก็ใช้งานได้ไม่ยากนะครับ แล้วก็กล้องเนี่ยก็มีความคมชัดในระดับหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่า ตัวนี้เนี่ยผมซื้อมาในราคาที่ไม่ถึง1,000 บาทนะครับ ก็เขาจะบันทึก 3 กล้องพร้อมกันเลยนะครับ จะบันทึกกล้องด้านหน้านะครับ แล้วก็บันทึกกล้องที่เป็นด้านในห้องโดยสารนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ แล้วเราก็สามารถบันทึกที่เป็นกล้องหลังได้ด้วยนะครับ
ครับก็จบลงไปแล้วนะครับกับการรีวิวกล้องหน้ารถนะครับที่ผมนำมาแนะนำเพื่อนๆในวันนี้นะครับ ในส่วนของผลการทดสอบการใช้งานนะครับผมขอตัดเป็นคลิปหน้านะครับเพื่อไม่ให้คลิปยาวเกินไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับโอกาสหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ